เดี๋ยวนะโห
Let's uh, let's have Brian uh, give his thoughts first on these uh, ten heroes on the board.
มี เร เซอร์มาด้วยครับผมไม่ ได้เห็นนานแล้วตัวนี้ ทำไมไม่อัพจริงกูอัพมาเป็นบาร์เดอร์ไซฟาดปิดไปเลยฮะ จะได้ชัวร์ไว้ก่อนนะผม
I'm just getting started.
แต่บาวตี้ rune ไปพร้อม first blood ฮะเอ้า rune ล่างไม่ได้เก็บด้วยนะเนี่ย ตีครับผมตีติดจริงกูมาซี่ครับ เบรดไฟครับผมเฟชิปโลสโตเขาเฟดปาดมาดีมคอยล็อกไว้ก่อนครับผมแล้วก็มีมังกี้คิงเข้ามาเสริมดากอนเทลใส่เข้าไปที่ด้านของฝั่ง จี เอช ครับครอบถอยไปบัตรไซฟาดลงที่ดากอนไนบูมบูมครับจะรอดไปลิซิออฟครับผมเข้ามาดักยับต่อแล้วกระตุกไปเข้าไปที่บูมบูมตายฮะ คริติคอลผมหัวแตกไปครับแชทจัดการ จี เอช ไปนี้พาสมาฟรีเปิดไปกับทางด้านของฝั่งมีแล้วเข้าเรียบร้อยฮะ จะตกครับผม บาเดไซฟ้าโลโซเฟนเนิร์ดไว้ต่อฮะ น็อกไปผมปั๊มมาครับมาน้ำไม่พอที่จะตายเกิดผมมีแค่ร้อยห้าสิบเท่านั้นครับเมื่อกี้ฮะ ใส่เลนยัดแล้วถอยมาฝั่งทางด้าน วี ห้า มาเป็นด้านโอเฟเดโบชครับผมไมค์คโตฟิชเชอร์ลงไปฮะสตันเวทแฟลตบลาย้ำต่อซับคลีครับผม ดีมคอยดึงจับล็อกต่อที่หมดสโตก็เฟดบาร์ผมสนุกฝั่ง วี ห้าผมเรียบร้อยไปฮะ The next level play ฝั่งด้านทีมไวกิ้งฮะ กำลังจะได้บลิงเนี่ย ดีมคอยผมใส่ดากอนไนท์ครับยอมเบรกลิงไปเลยครับอีนิกมาก็มาสตันแล้วนี้โดนดูดเมจครับทางด้านตัวของไมค์คอนโทร ไมค์คอนโทรจำใจก็ต้องถอยก่อนนะฝั่งด้านตัวของเซเลลีก็ตายโดน จี เอช ฆ่าไปหมดแต่เซฟดากอนไนท์ไว้ได้ฮะ สีออฟเติมอีกทีครับผม แต่เล่นยัดลงไปหรือเปล่าสเปลา เปิดบล็อกกันไว้ผมเซเลลีครับผมต้องถอยมาก่อนครับตายในจุดที่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ฮะ เลเซอร์ผมเข้าดู damage หรือเปล่าเอ่ยครับคูดาวครับสี่วิครับใส่เลนยัดต่อเซเลเซอร์ตัดเลเซอร์ไปฮะอิลูซิโอมาแบ็คโคแป๊บเดียวผมเจอฟิชเชอร์ระยะไกลแล้วเอ็กโคสแลมสวนมาต่อทำได้สวยครับทางด้านอารามิดครับ ตัวของทางฝั่งเออเช็คแล้วยังไงต่อดีครับไล่ตามต่อที่เดนวีฮาวีฮาผมถอยออกได้หรือเปล่าวีฮาตายผมเอาฮะ การโถมกระหน่ำครับผมของทางด้าน นิกมาผมแตกพ่ายไปสาครับเจอนั่นไวกิ้งสวนไปแบบเต็มเต็มข้อเลยฮะ เซนทรีเซนทรีย้ำต่อสตันดากอนเทลครับผมเบรดไฟย้ำต่ออีกทีฮะ ทางฝั่งตัวของ วี ห้า ผมแตกไปอีกทีครับผมเออเชคเกอร์สตันสะดุดไว้แล้วคอมโบสตัน กับทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะ สตันย้ำๆเลยครับผม ดากอน เอลเดอร์ดากอนฟอร์มเปิดครับผม บิงมาซันดากอนเทลผมแล้วก็อิงสเวลระเบิดกันไปสโตกออฟเฟดปาดมาต่อครับทางด้านตัวของฝั่ง จี เอช ว่าไง จี เอช โดนเคาะหน้าเคาะตาย้ำๆผมเรียบร้อยไปครับบูมจัดการนะ จี เอช ไปแล้วฮะ เป็นในเฟลลงครับผมจะ Black Hole หรือเปล่าฮะมันยากเหลือเกินเจอเอ็กโคสแลมครับยังไงก็ต้อง Black Hole ไม่เจอไซเลนย้ำอยู่ครับผม โดนไซเลนนานจัดผมทางด้านตุ๊กตาจ๋าผมเกาะตัวไว้อยู่ฮะ double ไซเลนนั่นเองครับผมแต่มิราเคิลตามติดฮะขอคว้าตัวไว้หนึ่งทีหรือเปล่าเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วก็ดีมคอยจับล็อกเต็มยอมเบรกลิงไปครับผม บาแฟลร์ย้ำกันต่อ ฝั่งด้านโนเจสไม่มี hook shot นะฮะ โดดตามไหมครับมิราเคิลโดดตามแล้วก็ไพมอสปริงตามย้ำต่อตีตีไปฮะ ต้องปล่อยให้ผมเรเซอร์ก็วิ่งไวฮะ มาจังหวะนี้ครับผมไพมอสปริงเหยียบลงอัดไปใส่สังเวียนครับแต่เป็นสังเวียนเลื่อนหรือเปล่าเจียนก็ตายครับทางด้านมิราเคิลก็โดนลุมครับผมพยายามจะยืนหยัดสู้เลี้ยงตัวของทางด้านมังกี้โซเยอร์ผมแต่ว่าเพื่อนอยู่ไกลๆครับผมไม่รู้จะไปยังไงฮะ พี่แกไปบูสองคนครับผมแตกพ่ายครับ อินิกมายังไม่มีโอกาสได้จ่าย Black Hole แน่นอนครับถ้ายังไม่มีทางด้าน บี เค บี ฮะมีแค่บิงนี่คือ ต้องดูดแบบ solo queue อย่างเดียวครับผมหรือไม่ก็ดูดแบบเป้าหมายเดี่ยวนะฮะณตอนนี้ครับผม ก็ไม่มีตัวซ้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ทีมคอยล็อกไปครับผม อีกทีครับอีลูซิออปาดย้ำต่อฮะอัดเต็มเอ็กโคสแลมหยุดเทนวีฮาไว้รอดักก็ไนมาสตันย้ำต่อฮะดากอนเทลครับเน้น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 จริงๆกับบราดออนเจอร์ปาดไม่ไปถึงเขาไม่มี vision ครับฉันราพิดรอดไปได้ฮะส่วนด้านเจสก็เปิดโพคล็อกไปแล้วก็ถอยกลับนะฮะ โฉบ double damage ไปก่อนนั่นเองครับ ภาพมา ภาพไวกิ้งครับผมหลังๆโซล่าเคสเดียวๆแล้วครับไม่มี boost ไม่มีอะไรฮะคูโรกี้ครับ ฟาร์มไม่สนใจลูกเมียครับผม เอากล้องพี่กี้เปิดติดแล้วเนี่ย กระตุกมาหรือเปล่าไปเลยซาวล็อกเก็ตแฟลร์ผ่านหัวไปฮะดาวก็เทลซันยาโลต่อโซกอฟเฟดปาอีกทีผมเฟเชอร์ลงไปฮะ ด้านตัวของฝั่งนี้เขาโทเทมครับผมปั๊มรวม จี เอช ครับเรียบร้อยไปคิลลิ่งสปีของเนตบูมฮะ ด้านล่างนี้ครับปิงมายังไงสตันเรดแฟลร์บัสอัดมังกี้คิงครับผมวาร์ปซ้อนมาเยอะแยะเลยครับผม ไม่ต้องวาร์ปซ้อนแล้วผมโดนข้อหัวแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และนี่ครับแบ็คโฮจับรวบมาเจอโซบลายขึงกันไว้ครับผมรวบตึงไปใส่เดอร์โทบีโทบีใต้ผมตอนนี้แบ็คคิงบาร์ถอยครับเจอโซบลายขึงคู่ไปครับผมแล้วปุ่มยิงใส่เดอร์โนของฝั่งวีฮามาเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เก็บกันไปผมดอมิเนติ้งครับของเนินบูมบูมวาร์ปกลับไปแล้วฮะ สกอร์เป็น สิบห้าต่อเก้า ครับเงินนำอยู่ หนึ่งเค ครับไวกิ้ง ฮุกมาไม่โดนผมกระตุกย้ำต่อทีครับทางด้านตัวของฝั่งแชทครับผมโดนปั๊มย้ำไปเอ็กโคมาสามแล้วครับแสงแสบตาจัดแล้วทางด้านตัวของฝั่ง จี เอส ไตล์เรานี่ยังไงต่อมิราเคิลมิราเคิลไม่น่าจะรอดผมโดนบีบซ้ายขวาผมแลกกับทางด้านตัวของฝั่งอารามิสไปฮะ แล้วเรดคิงครับผมก็ตายกับชาวร็อกเปิด บี เค บี ไปแล้วก็ถอยกลับก่อนนะอินิกมาครับ อาสมาฟิลครับผม ฝั่งทางด้านนี้สับเปล่าหนึ่งจับล็อกต่อฮะ ตีย้ำไปผม โดดย้ำถอยออกฮะ ด้านตัวของแช่ตัวบีมาพาสมาฟิลเปิดผ่านอีกทีดากอนเทลซันยัดฮะ ฝั่งทางด้านของ จี เอช ครับเจอซันเฟดไฟเป็นซับคริติคอลผมหัวแตกไปอีกเนี่ยครับ ไวกิ้งครับผมตบกิ้งแล้วตอนนี้ เข้าตีด้านของทาวเวอร์ต่อครับแชช เริ่มไม่สดใส เริ่มไม่ดีผมเอลเดอร์ดักกันฟอร์มเปิดมาทางด้านบูมครับ ฝั่งด้านนี้ไต่ขอบครับมังกี้คิงฮะ เปิดมาเรื่อยๆ งานต่อหรือเปล่าผมมีการฟิชเชอร์ปั๊มลงไปครับตัดต้นไม้กันสักหน่อยไหมล่ะเข้าไปชาร์จถึงตัวผมอินิกมาตายอย่างรวดเร็วครับอินิกมาซื้อเกิดได้ครับส่วนปักก็ซื้อเกิดบอกจะไม่ทันแล้ว และด้านนี้ก็เหมือน เอจิสหมดไปแล้วผมถอยกลับผมได้บาแรงมาหนึ่งทางดีพอยดึงจับล็อกไว้ต่อครับผมแล้วก็จูงออกมาเอามังกี้คิงครับผมไปดึงมายื้อครับแล้ววูคองกันมาเขาเปิดบีเคบีสวนแล้วผมเปิดแบล็คโฮสวนเหมือนกันครับมิดไนพาวฮะต้องยอมปล่อยได้ดีเคตายแต่คู่โรกี้ผมแรนโดโต้อยู่ด้านล่างครับผมทาวเวอร์ที่เกือบแตกครับกระโดดตามย้ำต่อดาวก็เทลซันยันลงไว้ใส่นั่นตัวของมิราเคิลวอลปูเพื่อตายครับดาวก็ไนสเปราล็อกไปยังไงต่อดีถอยออกได้หรือเปล่าไอ้โทเทมครับผมอัดเต็มเอ็กโคไปก่อนตายมิราเคิลเกือบเป็นลมครับผมแต่นั่นเรดคิงเก็บงานฟาดลงย้ำต่อทางด้านอีนิกมาจะไปทางผมส่วนทางฝั่งมิราเคิลก็จะไปอีกทางผมคนเราไม่เข้าใจกันผมแล้วก็แตกพ่ายไปครับทั้งมังกี้คิงแล้วก็อีนิกมา พาสมาฟิลเปิดไปกับอย่างเงี้ยครับ ฝั่งทางด้านโดของ จี เอส ครับโดนบทละลายไปสไลด์เล่นแชทผมตายครับไม่ให้มันลึกเกินไปครับ อุ้ยโถมตีสามทางแล้วเนี่ยผมภาพแบบนี้ฮะ ผมว่าเวลาเหลือๆครับเวลาเขาเหลือๆจริงๆครับทางด้านตัวของไวกิ้งครับแต่ไวกิ้งบอกขอเนียนๆไว้ก่อนฮะ ยังไงก็ต้องมีเทพเจ้าสีเขตรองรับต่อ <laughs> เป็นชิปหลบครับแล้วก็ถอยไปครับผมทางด้านวีฮาถอยไปนู่นแล้ว พาสมาฟิลเปิดผ่านไปบอลเดไซฟาดลงยับต่อดูดาเมจครับฮุกมายับใน จี เอส ครับผมน็อกแบ็กลงไปต่ออีกทีครับมิราเคิลครับ จี เอส แล้วก็ฝั่งนี้ถอยบอลสตันใหญ่เปิดมาครับพาสมาฟิลลงยับต่อนั้น จี เอส ตายครับผม เพราะกันนี้มันช็อตสองตัวใช่ไหมแต่ถ้ารีเฟเชอร์มันเป็นดับเบิล แบบ stack ได้ไง ตัวของ Eye of the Storm ครับ ฟิชเชอร์ไปแล้วผมแล้วก็โทเทมยัดลงต่อไม่ได้เดินครับคุโรฮะคุโรเรียบร้อยฝั่งนี้น็อกแบ็กไปสองครับผมอ้าว ไล่ทางด้านโอเมทีโอช้าหรือเปล่าเองครับต้องเคลียร์ผมอ๋อ ไล่ด้านแบ็คโฮช้าไปผมเพราะว่าต้องเคลียร์ครับทางด้านโอของฝั่งเรดคิงให้ตายเกิดก่อนฮะแต่เรดคิงหลุดไปได้ผม damage ปิดไม่ทันครับตอนนี้เขาตีขี้หัวแตกกันหมดเลยฮะ ด้านโอของฝั่งนะครับผมก็ตายเกิดขึ้นมาใหม่ครับจากทางด้านโอของ นี่ครับเอ็กโคสแลมใส่เต็มกันไปผม ดากอนไนท์ถอยกลับเลยครับมีเอจิสครับผมความได้เปรียบของนั่นไวกิ้งนี่มาเต็มสุดๆเลยฮะ
Hibernate.
นี่ knockback มาครับผมต้องมานั่งรอเวทคิงตายเกิดเนี่ยฮะ แล้วก็สับเคาะหัวแตกแล้วแต่เวทคิงก็ปิดได้แหละครับแต่ก็เหนื่อยนะฮะ เสียมังกี้คิงและเดเจอร์โพเพตไปครับผมแล้วก็ buyback ไปสองครับเป็นอินิกมาแล้วก็คอกเวิร์กนะฮะ คอกเวิร์ก smoke อยู่ครับดากอนไนท์แทงเลยครับตีเน้นๆ เอาชีสลับให้นั่นดากอนไนท์ไปฮะปักจะตัด backline ครับ ใส่เลนเยอร์ต่อใส่เลเซอร์ hook มาจังหวะนี้ไปโดนดากอนไนท์ครับเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่าตามเลเซอร์ไปทันเลเซอร์ได้กลิมเมอร์ไปครับโปรยด้านมาก็ไม่ถึงเลเซอร์เลเซอร์วาร์ปไปเนี่ยแล้วโซบายคือคู่กันไว้ต่อดับเบิลไซเลนมาผมตีครับเคลียร์ทิ้งครับตุ๊กตาจ๋าตุ๊กตาจ๋ามันเดือดดาลเหลือเกินผมส่วนนั้นไมโครโทครับผมก็แตกพ่ายผมได้ back ไปหนึ่งครับซื้อเกิดมาผมถึงได้โดของฝั่งเออร์เชเกอร์แล้วยังไงต่อเปิด บี เค บี ไปแล้วก็วาร์ปกลับครับทางด้านบูม ไอเลนยาลงต่อดีมคอยถึงจับล็อกไว้ฝั่งนี้ครับเนเจอร์เพชรลงมาเจอฟิชเชอร์แล้วก็โทเทมครับกำแพงนรก เดินแทบไม่ออกครับแต่ว่าซัมมอนช่วยยิงกันไปเซเรริกิมสโตกตายครับ อิเลซิออฟไล่ตามผมใส่นั่นเออร์เชเกอร์เออร์เชเกอร์ตัดไปครับบาวตี้รูนนะนาทีที่สี่สิบโทบีเข้ามาผมเซฟเซลยังไงดีวอร์นิ่งลิฟไว้ก่อนเปิด บี เค บี มา และดูดสูบเลือดไปโทเทมปั๊มโทเทมปั๊มรัวๆแทบไม่ได้เดินครับทางด้านของฝั่งปากครับผมหลุดออกไปนู่นรีเฟชเชอร์ย้ำต่อฮะ อาสมาฟิลเปิดไปกลับครับผม ดันกันไปครับเทนโทบีฮะ Eye of the Storm ครับแบบ double นี่ครับ Eye of the Storm แบบ double ครับมัน stack อยู่สองครับ ช็อตแบบเปรียปลาเปรียปลา นี่ยังดียังไม่เร็วยี่ห้าผมไม่งั้นช็อตสอง target นะ
Dire's top tower is under attack.
แต่ไม่มีผลต่อ structure ผมต้องใส่ Aghanim ก่อนนะ
Dire's structures are fortified.
ช็อตบ้านยังไม่ได้ผม stun ใหญ่เปิดอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ดากอนเทลยัดลงต่อครับผมปักโดน stun ใหญ่แบบไม่หยุดครับผมแล้วก็จับตายกันไปฮะ ด้านนี้ของคอกเวิร์กโดนเคาะคริติคอลคริติคอลใส่เต็มผมเปิดมาวูกองกมานะเรดคิงมีตายเกิดอยู่นะครับผมส่วนดากอนไนครับโซนแนวนอกครับผมแล้วก็ตีนั่น tower tier สามแตกไปฮะเสีย buff ไปแล้วผม buff tower แล้วกำแพงนรกครับผมเอ็กโก้สแลมมาแบบสวยงามผมชนะโดของฝั่งเออเชคเกอร์ฮะหมดโดครับผมจากนั้นนิกมาทีมไวครับ และยังไงก็ take a knee
Are under attack.
take a knee ครับผม
Dire's top
ยังไม่หยุดยั้งครับผมนิกมาบอกว่าพิกกี้พิกกี้ยังไหวส่วนทางด้านตัวของอินิกมายังมีแบล็คโฮ
Dire's middle tower is
แบล็คโฮครับผม wind walk มาจังหวะนี้ครับ ขอรวบตึงแบบเน้นๆฝั่งทางทีมไวกิ้งกระจายกำลังไปฮะเวเชอร์เอาไปโดนทางด้านตัวของฝั่งอินิกมาครับ
Dire's middle tower has
ยังไงกันต่อ Black Hole จับรวบตึงเลยแล้วกันนะผมแต่ก็บ้านจะแตกแล้วฮะทำได้แค่ Black Hole จริงๆครับ stun ใหญ่เปิดมาหน้าพังกันหมดแล้วจีจีคอครับ ก็เป็นทางฝั่งทีมไวกิ้งครับผมชนะไป สองหนึ่ง ครับ เดือดดานครับไวกิ้งครับผม เจอดาบอันคมกริบนะฮะ ไวกิ้ง again and again ครับเนี่ยดูชาวไวกิ้งครับ ไวกิ้งบอกว่า ก็ธรรมดานะฮะ